เขาก็เป็นเด็กเป็นคนเรียบร้อยนะฮะที่ปฏิบัติงานหน้าที่เป็นผู้บังคับ เป็นเรียบร้อยแล้วก็
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ
ทำงาน ทำงานมายี่สิบปีแล้วยี่สิบปีแล้ว
ตั้งแต่ปีสองห้าสามสี่
ครับ
เขาเคยพูดถึงหน้างานเขาให้ฟังบ้างไหมคะว่าหน้างานเขาเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เขาจะไม่เอ่ยค่ะ
หน้างานไม่มีปัญหาหน้างานไม่มีปัญหา
เขาจะไม่มีปัญหาเขาจะกับ
ก็ทำปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยด้วยด้วยดีนะไม่มีปัญหาเรื่องงาน
กับเพื่อนร่วมงานเขาก็รักใคร่กันดีค่ะ นะคะ
เราทราบข่าวการเสียชีวิตของน้องโทษนะคะไม่ทราบว่าทราบเมื่อไหร่
ทราบเมื่อเช้านะ
จาก
จากอ่า
ข่าวช่องสาม
ข่าวช่องสาม
ดูข่าว
ช่องสามแล้วก็เพื่อนเพื่อนก็โทรบอกด้วย
จากเหตุการณ์ที่ ข่าวระบุว่ามีการลาก คนตายไปตรงนี้ คิดยังไงรู้สึกยังไง
คิดว่าว่ามันมันโหดร้ายไปนะมันโหดร้ายเพราะว่าชนน่าจะรับผิดชอบน่าจะลงมาดูสักหน่อยนะถ้าชนก็รู้สึกว่าชนแล้วก็น่าจะหยุดรถมาดูสักหน่อยนะไม่ควรจะลากหนีไปนะไม่ควรจะลากหนี เพราะว่ามันมันโหดร้ายหน่อย สำหรับมนุษย์คนหนึ่งสำหรับคนคนหนึ่งนะมันน่าโหดร้าย เพราะว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเขาไม่ เขาไม่ทำอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมเป็นคนชนขับรถชนผมก็ต้อง ต้องลงมาดูก่อนนะลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้หนีเลยฮะหนีหลบเลยหลบเลย
โดยส่วนตัวพี่สนิทกับเขามากไหม
ผมว่า เป็นน้องชายคนเดียวเลยครับ
เขาเขาเป็นคนเลี้ยงเป็นคนส่งเสียเป็นคนหอบหิ้วมาตลอดค่ะ
ส่วนส่วนกรณีที่เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคน เข้ามา
ตอนนี้กรณีคนที่เสียงเกิดบ่อยๆเกิดซ้ำซากนะฮะเกิดซ้ำซากที่ผู้มีชื่อเสียงทำมีคดีเกิดขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่น มันซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ ผมพูดไม่ออกนะแล้วก็แล้วก็เรื่องเรื่องเงียบไป
อยากจะเรียกร้องให้ทางผู้ที่ก่อเหตุออกมารับผิดชอบหรือทำอะไรบ้างไหมดูแลยังไงบ้างไหมคะ
คือออกมาพูดคุยกันดีกว่าไม่ใช่หลบอย่างนี้
เขาก็ทราบเขาทราบข่าวว่าเขามอบตัวแล้วเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่เจอ
คือออกมามาคุยยังไม่ได้เจอเขาอ่ะ
เจอฮะ
คุณก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางผู้ที่ก่อเหตุเลย
ยัง ยังค่ะ
หนักใจไหมฮะมีเป็นคู่กรณีกับคนที่มีชื่อเสียง
อันนี้อันนี้หนักใจแน่หนักใจ อันนี้ก็เป็นให้ปล่อยปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจครับทางกฎหมายด้วยกัน ผมว่าเสียน้องชายไปแล้วก็ เรื่องร้องทำไม่ได้
เขามีน้องคนเดียว
คิดว่าตัวเองจะได้รับความเป็นธรรมไหม ให้ครอบครอบครัว
เป็นธรรมไหมอันนี้ไม่ทราบไม่ทราบต้องรอต้องรอดูกัน ต้องรอให้ทาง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 
ผู้บังคับบัญชาของเขา
ทางเช้า
จะเรียกร้องอะไรความเป็นธรรมให้กับน้องไหม
เรียกร้องไหมเหรอฮะยัง
ตอบไม่ได้
อันนี้ก็ยังไม่คิดอ่ะยังไม่คิดเลยคนที่เขาจับเขารอให้จัดงานศพให้น้องให้เรียบร้อยก่อน
แล้วอยากฝากอะไรถึงคู่กรณีไหมคะ ว่าการกระทำแบบนี้มันควรจะ รับผิดชอบ
ครับก็อยากให้คู่กรณีฮะให้เป็นโทษต่อสังคมนะฮะการเลี้ยงลูกมาเลี้ยงลูกอ่ะ ควรจะ อบรมลูกให้ดีนะครับผมว่า เพราะ เพราะว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยมันมีปัญหาบ่อยเวลาเกิดเหตุ เรื่องขับรถอะไรเงี้ย ก็นะก็เห็นเหตุการณ์บ่อยครั้งที่มันเกิดเหตุมา ส่วนมากเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตนะ แต่ถ้าว่าจะชนธรรมดาก็ผมว่า ไม่มีปัญหา
คิดว่าถ้าชนแล้วลงมาดูไม่ลากไปขนาดนี้
ผมว่าคง
น้องก็คงไม่เสียชีวิตขนาดนี้แล้วค่ะ
แค่เสยผมว่าลักษณะดูรถดำเสยเสยท้ายมอเตอร์ไซค์ แล้วตัวทั้งลอยขึ้นมา
ในส่วนของ